โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูเจ้าหลอดไฟทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็คือมีหลอดตะเกียบนะครับ หลอดเกลียว แล้วก็หลอด LED นะครับ ตัวหลอดตะเกียบเนี่ยนะครับใช้กำลังไฟอยู่ที่ 14 วัตต์นะครับ ส่วนหลอดเกลียวนะครับใช้กำลังไฟอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับ ส่วนหลอด LED ตัวนี้ใช้กำลังไฟอยู่ที่ 6 วัตต์นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้วัดก็คือตัวนี้ นะครับ แท่นที่ใช้วัดนะฮะ แล้วก็มีตัวอุปกรณ์คำนวณกำลังไฟที่เจ้าหลอดทั้ง 3 ตัวนี้ใช้นะครับ อันนี้ผมก็เลยจะมาทดสอบทั้ง 3 ตัวว่ามันกินกำลังไฟตามสเปคที่มันระบุเอาไว้จริงไหม เดี๋ยวจะทดสอบด้วยว่ามันสว่างแค่ไหนนะครับ เราลองมาดูกันเลยนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอาหลอดแรกก่อนหลอดนี้แหละ เขาบอกว่าเป็นใช้กำลังไฟอยู่ 14 วัตต์นะฮะ โอเค วิธีวัดก็คือเปิดตรงนี้ โอเคนะฮะ แล้วก็ดูว่ามัน กินไฟเท่าไหร่นะครับ เขาบอก 14 วัตต์นะครับ ตรงนะฮะ ตรงนะฮะ ประมาณ 14 วัตต์ 15 วัตต์นะครับ ตัวที่ 1 เสร็จแล้วครับ 15 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น 25 วัตต์นะครับ เดี๋ยวลองดู ผมเปิดไฟเลย ปึ๊บ อันนี้เขาบอก 25 วัตต์นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ากินไฟเท่าไหร่ กินไม่ถึงนะ เดี๋ยวก่อนนะ 21.6 วัตต์ ตอนเริ่มต้นนี่มันกินวัตต์ไม่เท่าไหร่นะ พอมันค่อยๆวัตต์ค่อยๆขึ้นมาจนถึง 25 วัตต์ตามสเปคที่มันบอกไว้เนาะ โอเคครับ สรุปว่าตัวนี้ก็ตรงตามสเปคอยู่นะฮะ ต่อไปเป็น LED ตัวนี้นะครับ โอเค นี่ 6 วัตต์นะครับ 6,500K นะครับ จึ๊บ โอเค เดี๋ยวดูที่วัตต์ตรงนี้นะครับว่ากินเท่าไหร่นะ 5.5 วัตต์ อยู่ที่ 5.5 วัตต์เท่าเดิมตลอดเนาะ เนี่ยไม่ร้อนจับได้สบายครับ ไม่ร้อนเลยเนี่ย ส่วนไอ้ตัวนี้ยังร้อนอยู่เนี่ย ผมจับยังอุ่นๆอยู่เลยเนี่ย มันก็น่าจะประมาณเท่านี้แหละฮะ สรุปแล้วตามสเปคหมดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ โอเคเปิดแล้วนะฮะ สังเกตตัวนี้ครับว่าวัตต์กินใช้กินไฟไปกี่วัตต์นะฮะ อุ้ย ขาดเลยครับ สืบเนื่องจากไอ้ตัวนี้นะฮะ มันเจ๊งกระบงนะฮะ พอเปิด ให้ไฟเข้าปุ๊บ มันพังเลยนะฮะ เมื่อมันใช้ไม่ได้ผมก็เลยจะเอาตัวนี้ตอนแรกผมว่าจะเอามาติดผนังนะ สองตัวนี้นะฮะตัวนี้กับตัว นี้ ตัว ผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาตัวนี้แหละ เอาตัวนี้แหละมาเสียบกับปลั๊กตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวรองวัดไฟแทนนะครับโอเคตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมเห็นที่โลตัสเนี่ยเขาเอาไว้ให้สำหรับคนลองได้ลองไฟกันนะครับตัวนี้ต้องแกะข้างหลังมันออกก่อนเพื่อที่จะเอาสายไฟตัวนี้เสียบปลั๊กเข้าไปได้นะครับ ก็เอาเนี่ย ปึ้งง้างมือออกมา ปึ้งเรียบร้อยแล้วฮะตัวนี้ก็จะเปิดแล้ว โอเคนะฮะ ข้างในอ๋อข้างในก็จะมีน็อตให้ ผมตัดเลยแล้วกัน ขี้เกียจมานั่งดูแล้ว โอเคเดี๋ยวผมตัดสายตัวนี้ออกไปเลยนะฮะ ขาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาสายปลายสายนี้ปลั๊กเข้าไปในนี้ สายมันเส้นเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย นี่ผมก็จะเอานี้นะมาเสียบใส่อย่างนี้นะฮะวิธีการที่ผมมีอุปกรณ์มาด้วย โอเคนี่ฮะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยหลุดแล้วเดี๋ยวเอาสองเส้นนี้แหละยัดเข้าไปใน ตัวนี้นี่ฮะต้องยัดเข้าไป ต้องม้วนก่อน ได้ละ ก็ แล้วกันมันน้อยไป นี่ก็ได้หมุนขึ้นเยอะๆหน่อย โอเค ยัดเข้าไปแล้ว หมุนให้แน่นที่สุดเลยนะฮะ เพราะถ้าไม่แน่นมันจะช็อตนะฮะ โอเคนี่แน่นละ อยู่แล้วหนึ่งอันนะฮะ อีกอันหนึ่งนะครับเหมือนกันทำเหมือนกันเลย ใส่เข้าไปนะครับ จึ๊บ หมุนให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะฮะ เพื่อให้ มันไม่มีโอกาสช็อตได้นะครับ ว่าถ้ามันไม่แน่นเนี่ยมันจะช็อตได้นะครับเรียบร้อยแล้วฮะตรงนี้ โอเคนะฮะผมก็ต้องใช้ แง้นออกตัวหนึ่งครับตัวเล็กเอาตัวเล็กออกก็พอเพราะว่าสายมันเส้นนิดเดียวนะครับ โอเคเนี่ย เรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วก็ครอบมันลงไปนะฮะ เดี๋ยวจะลอง หลอด 14 วัตต์ตัวนี้นะครับ เป็นหลอดตะเกียบ 14 วัตต์นะฮะ ก็ ปั่นเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับ ปลั๊กเสียบ เสียวกันนะเนี่ย ไม่เคยทำนี่ทำครั้งแรกนะครับ ก็เปิด โอเคนะครับ อันนี้ใช้ได้ครับ